ครับสวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่อยู่ ในประเทศไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ136นะครับประเทศทั่วโลก วันนี้มาพบกันเช่นเคยนะครับกับศาสตร์ส่วนของการพยากรณ์ หรือทำนายทายทักนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ ขอแนะนำในส่วนของลักษณะนะครับเส้นที่เราจะมาพยากรณ์วันนี้นะครับ <coughs> เส้นที่เราจะมาพยากรณ์วันนี้ก็จะเป็นลักษณะเส้นชีวิตนะครับ เส้นชีวิตวันนี้ก็จะวิ่งขึ้น แล้วก็ไปแตกเป็นลักษณะตัว V บนเนินพฤหัสนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ส่วนมากก็จะแปลกนะครับ ไม่ค่อยมีลักษณะลายมือลายเส้นแบบนี้ แต่ว่า คนที่ถือว่ามีดวงมีวาสนาดีก็จะมีลักษณะนี้แหละนะครับ เส้นชีวิตวิ่งขึ้นในส่วนของเนินพฤหัสนะครับ ก่อนอื่นนะครับมาดู ลักษณะเส้นหลักในลายมือของเรานะเส้นหลักนะครับ เส้นแรกเขาเรียกว่าเส้นชีวิต จุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้นะครับลากผ่านลงมา ลักษณะเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นชีวิต ตามตำรับตำราโหราศาสตร์โบราณนะครับ ถ้าเส้นชีวิตนะครับของท่านเนี่ย นะครับคมชัดลึก เส้นไม่ขาดไม่เป็นเกาะ ถือว่าการพยากรณ์หรือทำนายทายทักดี ดียังไงก็คือชีวิตก็จะราบรื่นนะครับ เพราะว่าเส้นชีวิต ถ้าแตกเป็นเกาะหรือเป็นโซ่ก็จะไม่ดีนะครับ ถ้าสมมุติว่า มีลักษณะเส้นชีวิตที่มีเส้นตัดขวางแบบนี้ หมายถึงอะไรนะครับ อันนี้ถ้าเส้นตัดขวางแบบนี้นะครับ ความหมายหมายถึงลักษณะ นะครับ เส้นของท่านที่เกิดขึ้นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของ มีอุปสรรคนะครับในชีวิตนะครับ มีโอกาสที่จะมีอุปสรรคนะครับ ทีนี้จุดที่2ที่ไม่ดีนะครับ ก็จะเป็นเกาะเกิดขึ้นเนี่ยแหละ ในส่วนของเส้นชีวิตนะครับ เป็นเกาะเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับเรื่องของ อาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บเข้ามาเบียดเบียนนะครับ โรคเกี่ยวกับระบบลำไส้ กล้วยไตต่างๆไม่ดี หรือเส้นที่ขาดนะครับ เส้นชีวิตวิ่งมาแล้วก็ขาดก็คือไม่ต่อกันเนี่ย ตามสำหรับตำรานะครับ เกี่ยวกับอะไรนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ มีโอกาสนะครับที่จะประสบอุบัติเหตุได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะเส้นชีวิต ทีนี้มาดูลักษณะเส้นสมอง จุดกำเนิดอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้ลากผ่านลงมานะครับ ลักษณะเส้นสมองยิ่งยาวยิ่งดี เกี่ยวกับเรื่องของปฏิภาณไหวพริบความเฉลียวฉลาดดีนะครับ ทีนี้ อยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับ เส้นที่3 เส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นใจหรือเส้นจิตใจ ลักษณะเส้นนี้นะครับ หากมีลักษณะเส้นใจหรือเส้นจิตใจเนี่ยวิ่งเข้าหาเนินพฤหัส ตามตำรับตำรานะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ จะเป็นบุคคลนะครับที่มีอำนาจวาสนาบารมีนะครับ ลักษณะเส้นปลายเส้นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เป็น เจ้าคนนายคนในภายภาคหน้านะครับ แต่ว่าวันนี้มาดูลักษณะเส้นนะครับที่เส้นชีวิตนี่แหละนะครับ วิ่งเลยขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไปอยู่ตรงบริเวณเนินพฤหัสแตกเป็นตัว V นะครับ ลักษณะนี้ ซึ่งลักษณะเนินพฤหัสนะครับ ก็เป็น อีกตำราหนึ่งเขาเรียกว่าเนินคุณธรรมนะครับ หรือ ลักษณะนี้นะครับที่เกิดขึ้นนะครับ เขาบอกว่า ใครมีลักษณะเส้นชีวิตวิ่งขึ้นเนินพฤหัสนะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของชีวิต จะมีความรุ่งเรืองนะครับ ถ้าไล่เป็นข้อๆนะครับ ก็บอกว่าข้อที่1นะครับ จะเป็นบุคคลที่มีคุณธรรมสูงนะครับ ข้อที่1 ข้อที่2นะครับ จะเป็นบุคคลที่มีจิตใจโอบอ้อมอารีนะครับ ข้อที่3นะครับ จะเป็นบุคคลที่มีศาสตร์ความรู้นะครับ เป็นของตัวเองนะครับ ข้อที่4นะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ จะมีความมุ่งมั่นนะครับ ที่จะพัฒนาตัวเองนะครับ ข้อที่5นะครับ เป็นบุคคลที่มีความทะเยอทะยานสูงนะครับ ข้อที่6นะครับ เป็นเขาบอกว่าเกิดมาในฐานะที่ไม่ดีนะครับ สามารถผลักดันตัวเอง ให้ สู่ขั้นสูงสุดได้นะครับ ข้อที่7นะครับ ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของมีความสำเร็จมีความร่ำรวย ลองเช็คนะครับลายมือท่านดูว่ามีลักษณะนี้หรือเปล่า ถ้ามีลักษณะนี้นะครับ ก็จะหมายถึง ชีวิตของท่านนะครับ จะมีความรุ่งเรืองนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ